ราชการผู้หนึ่งแซ่เจียง เขาเป็นขุนนางชั้นผู้น้อยมาหลายปี ภรรยาของเขามักจะบ่นว่า หากยังไม่มีใจคิดทุจริตเล็กๆ น้อยๆ บ้าง เขาก็คงเป็นขุนนางที่ยากจนที่สุดในเมืองไปอีกหลายปี แต่ขุนนางเจียงยังคงยึดมั่นในคุณธรรมเรื่อยไป จนภรรยาของเขาเก็บเสื้อผ้าหนีความจนไปในที่สุด ไม่กี่ปีต่อมา ขุนนางเจียงได้รับการแต่งตั้งให้เป็นเสนาบดีใหญ่ ได้รับเงินทองลาภยศบ้านที่ดิน บริวารและของพระราชทานมากมาย ภรรยาของเขารู้ข่าว ก็รีบกลับมาคุกเข่าวิงวอน ขอกลับมาคืนดีเป็นภรรยาของเขาอีกครั้ง ขุนนางเจียงจึงให้นางตักน้ำมาครึ่งถัง แล้วให้เทลงบนพื้นดิน จากนั้นก็บอกให้นางเก็บน้ำคืนใส่ถัง ภรรยาเก่าพยายามเก็บน้ำใส่ถังเป็นเวลาครึ่งวัน ก็เก็บได้แต่โคลน ขุนนางเจียงจึงกล่าวว่า เจ้าทิ้งข้าไปแล้ว จะหวนคืนกลับมาทำไม เรื่องบางอย่างมันยากจะคืนกลับได้ดังเดิม ก็เหมือนน้ำในถังนี่แหละ หรือนี่จะเป็นที่มาของคำว่า โดนเท ที่เราใช้อยู่ในปัจจุบัน